ก็ผมเรียนว่า มีเรื่องหนึ่งที่ต้องขอพูดตรงนี้ก็คือว่า รัฐบาลก็ฟังสิ่งที่ผมพูดอยู่เรื่องหนึ่ง ที่ ทำให้ชัดเจนขึ้น นั่นก็คือประเด็นนโยบายแก้รัฐธรรมนูญ ที่ผมขอให้ไปแก้ไข ให้มีความชัดเจนคลายความกังวลซะนะครับเพราะว่าในนโยบายเขียนแค่จะไม่แก้รัฐธรรมนูญในหมวดสอง ว่าด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งอันนั้นดีอยู่แล้วผมสนับสนุนแต่ไม่มีระบุว่าจะไม่แก้หมวดหนึ่งด้วย ซึ่งหมวดหนึ่งก็มีความสำคัญเพราะหมวดหนึ่งเป็นหมวดที่ระบุว่าประเทศไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ซึ่งขณะนี้ต้องยอมรับความจริงว่าแนวคิดที่จะแบ่งแยกดินแดนมันปรากฏให้เห็นชัดขึ้นนะครับผมจึงบอกว่าให้รัฐบาลไปพูดให้ชัดไปตกลงให้ชัดหรือระบุให้ชัดว่าถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญจะถ้าแก้รัฐธรรมนูญจะไม่แตะทั้งหมวดสองและหมวดหนึ่ง เพราะนโยบายพูดไว้แค่ไม่แตะหมวดสองเมื่อวานนายกก็ออกมา รับรองว่าจะไม่แตะทั้งหมวดหนึ่งหมวดสอง ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้เกิดความชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ถือว่า ก็เป็นไปตามที่ผมได้ร้องขอ ไว้และทักท้วงไว้แต่ว่า นโยบายอื่นๆเนี่ยก็ต้องถือว่ายัง มีความคลุมเครือแล้วก็ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย คำตอบเมื่อวานก็หลายนโยบายก็ยังไม่ตรงปกอยู่ดี นะครับยกตัวอย่างเช่น นโยบายเรื่องค่าแรงของผู้ใช้แรงงาน นะครับ นโยบายเรื่อง แนวทางการแก้ไขปัญหาราคาพืชผลการเกษตร ซึ่งทั้งหมดนี้ยังไปผูกกับคำตอบที่มีเงื่อนไขว่าถ้าเศรษฐกิจดีขึ้น ก็จะหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ไม่ได้แปลว่า เมื่อไหร่ยังไง อย่างที่ พูดไว้ตอนหาเสียง นะครับ รวมทั้งนโยบายทางการเกษตรที่ผมถามว่าถ้าไม่ทำจำนำข้าว ซึ่งผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้วว่าจะให้ทำนะครับกับไม่ทำประกันรายได้เกษตรกรที่มีเงินส่วนต่างจะมีนโยบายอะไรที่เป็นรูปธรรมมาทดแทนเพื่อแก้ปัญหาถ้าราคาพืชเกษตรตกต่ำก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนมีแค่พักหนี้ซึ่งผมเรียนแล้วพักหนี้มันแค่ยาแดงถ้าพักสองปีก็ยาแดงสอง สองขวดพักสามปีก็ยาแดงสามขวดก็แค่นั้น นะครับหนี้เกษตรกรก็ยังคงมีอยู่ อย่างต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ ก็ได้ได้ได้ติดตามเ, เงินดิจิตอลวอลเล็ต อันนี้ก็มีคำตอบแต่เพียงว่า จะไม่ ไม่กู้
อืม
แล้วก็จะไม่ไปเอาเงินกองทุนต่างๆมาใช้รวมทั้งไม่เอาเงินหลวงตาบัวมาใช้ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็มีคำถามว่าสุดท้ายเอาอะไรมาใช้ นะครับซึ่งยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนอันนี้ผมวิจารณ์ตามเนื้อผ้านะครับเพราะว่าทุกคนก็ต้องการรู้ คนที่เขาเป็นห่วงภาวะเศรษฐกิจของประเทศการเงินการคลังประเทศเขาก็ต้องการคำตอบนะครับมันก็ยังเหลืออีกทางหนึ่งก็คืองบประมาณซึ่งงบประมาณผมก็เรียนแล้วว่า ผมเป็นคนถามในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเองก่อนก่อนที่จะพ้นจากรัฐบาลชุดนี้ว่างบปีหกเจ็ด ซึ่งยังมาไม่ถึงนะครับ จะเหลือเงินให้รัฐบาลชุดใหม่ไปทำนโยบายใหม่เนี่ยเท่าไหร่ ผู้อำนวยการสำนักงบก็ตอบชัดว่าไม่เกินสองแสนล้าน ทีนี้เงินนี้ใช้ตั้งห้าแสนหก เพราะฉะนั้นถ้าเอาทั้งสองแสนมาใช้หมดก็แปลว่าจะไม่เหลือทำอย่างอื่นเลยแม้แต่นโยบายเดียวที่ที่เขียนไว้ทั้งเล่มแล้วก็ยังต้องหาเพิ่มอีกสามแสนหก นะครับอันนั้นน่ะจะเอาเงินมาจากไหนยังไงก็ยังขาดความชัดเจน นะครับก็ก็เลยเหมือนนโยบายที่ผมไปตาดาบหน้าก็ยังไม่ไม่มีความชัดเจนเพิ่มเติมชัดแค่ว่าจะไม่กู้กับไม่ไปเอาเงินกองทุนต่างๆหรือว่า National Reserve หรือเงินหลวงตาบัวมาใช้แค่นั้นเองนะครับซึ่งผมคิดว่า ผมผมถามไม่ใช่ต้องการที่จะไปกดดันอะไรแต่ว่าเป็นสิทธิประชาชนต้องรู้แล้วก็ตอนหาเสียงเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของพรรคการเมืองที่ที่กำหนดนโยบายต้องแจ้งกกต.อยู่แล้วเพราะนั้นวันนี้ทำไมตอบไม่ได้ให้ชัดเจนขึ้นนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมก็ทวงถามแทนประชาชน ไม่ได้มีเจตนาอะไรพิสดารไปกว่านั้นแหละครับแต่ว่าประชาชน ควรที่จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับรู้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ที่ขอเรียนภาพรวมๆครับ
เมื่อเมื่อวานนี้หลายคนหลายภาคส่วนเองก็ได้มีการชื่นชมคุณจุรินทร์ในการอภิปรายว่า
ครับ
ทำการบ้านทำหน้าที่ได้ดีมากๆ
ก็ก็ต้องขอขอบคุณครับก็อย่างที่ผมเรียนเมื่อมีหน้าที่อะไรผมก็ทำหน้าที่ของผมอย่างเต็มกำลังความสามารถเสมอเป็นรัฐบาลผมก็คิดว่าผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรองนายกและรัฐมนตรี ในคณะรัฐบาลอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับเรารู้ว่าเรามีหน้าที่อะไรเราต้องทำอะไรเมื่อมาเป็นฝ่ายค้านก็ไม่ต้องกังวลผมก็มีหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลแทนประชาชนทวงถาม หาคำตอบที่ประชาชนต้องการคำตอบ ก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับ ไม่ต้องกังวล ผมซื่อสัตย์ต่อการทำหน้าที่เสมอ นะครับก็ต้องขอขอบคุณที่ชื่นชมครับ
การทำหน้าที่กับ การทำหน้าที่กับพรรคก้าวไกลนี่ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ไม่มีละครับ มันเป็นวิถีทางประชาธิปไตยระบบรัฐสภา พรรคการเมืองที่ไม่เป็นรัฐบาลก็ต้องมารวมกันเป็นฝ่ายค้าน มันไม่ใช่ว่าจะไปเลือกพรรคโน้นพรรคนี้พรรคนั้นได้ เหมือนกับการร่วมรัฐบาลมันคนละแบบ เพราะนั้นที่เหลือก็ต้องเป็นฝ่ายค้าน แต่เราก็ต้องตระหนักว่าเมื่อมาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเราก็ต้องจับมือกัน ในการทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลแทนประชาชน ถ้าไม่จับมือกันน้ำหนักการตรวจสอบมันก็จะหายไป เมื่อน้ำหนักการตรวจสอบหายไปคนขาดทุนคือประชาชนที่เขาเลือกเรามา เพราะนั้น ไม่มีปัญหาเลยประชาธิปัตย์ตระหนักในภารกิจ และผมก็เชื่อว่าก้าวไกลเขาก็ตระหนักในภารกิจทำงานร่วมกันได้ครับ ไม่ไม่มีปัญหาอะไร ยกเว้นจุดยืนบางเรื่องที่ผมพูดไปแล้ว และไม่อยากพูดซ้ำบ่อย เมื่อวานแถลงไว้ให้เป็นทางการในสภาว่าถ้าเช่นแตะ เกิดแตะมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่ว่าพรรคไหนครับจะฝ่ายค้านรัฐบาลเสนอประชาธิปัตย์ก็ไม่สนับสนุน ยกเว้นเรื่องเรื่องที่เป็นจุดยืนสำคัญ แต่ที่เหลือการทำหน้าที่เราทำหน้าที่ร่วมกันได้ครับ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วรักษาผลประโยชน์ประเทศประชาชนเช่นเดียวกัน นะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ